มาถึงบทที่ 3 แล้วนะครับ ในเรื่องของการอินทิเกรตนะ ในบทนี้เนี่ยเราทุกคนพี่เข้าใจว่าเราเนี่ยเรียนม.ปลายกันมาแล้วเกี่ยวกับการอินทิเกรตแต่ว่าในมหาลัยเนี่ยเราก็มาเรียนเรื่องนี้อีกรอบ แต่ว่าการอินทิเกรตเนี่ยมันจะซับซ้อนขึ้นเยอะ แล้วมันก็จะมีเทคนิคการอินทิเกรตที่ค่อนข้างเพิ่มมาหลายแบบเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการอินทิเกรตเลยอันนี้ก็เป็นความรู้ม.ปลายนะ เข้าใจว่าหลาย ๆ คนก็พอจะมีพื้นฐานกันมาอยู่แล้ว มาเริ่มที่นิยามของมันเลย ปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชันคืออะไร เขาบอกว่าถ้าให้ y เท่ากับ fx เนี่ยเป็นฟังก์ชัน แล้วก็ f ใหญ่ prime x เนี่ยมีค่าเท่ากับ fx แล้ว เราจะเรียกว่าไอ้ f ใหญ่ x เนี่ยนี้ว่าปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f มันหมายความว่าไง มันก็หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราไปอินทิเกรตนะอินทิเกรตไอ้ f เล็ก x dx เนี่ย มันก็จะได้ f ใหญ่ x มันก็อารมณ์ประมาณว่าเราอินทิเกรตเนี่ยไปทั้งสองฝั่งเนี่ย มันก็จะได้ fx นะได้ f ใหญ่ x เท่ากับอินทิเกรต fx dx หรือก็คือตามตัวนี้นั่นเอง แล้วจากอันนี้เนี่ยเราก็ ยังสามารถพูดได้ว่าถ้าอินทิเกรตนะครับอินทิเกรต f prime prime x dx มันก็ได้ f prime x บวก c นะก็คือเอาอนุพันธ์ออกไปอันดับหนึ่งนั่นเอง หรือถ้าเราอินทิเกรต f prime x dx เราก็จะได้ fx เฉยๆ แล้วก็บวกค่าคงที่ c เข้าไปด้วยนั่นเอง มาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราฟังนิยามแล้วยังงงๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวเราถ้าเราทำโจทย์เนี่ยเราก็จะเข้าใจมันมากขึ้นนะครับ มาดูกันที่สูตรการอินทิกรัลนะครับ สูตรการอินทิกรัลนะ อันนี้ก็เป็นความรู้ม.ปลายนะ ถ้าเกิดว่าเราอินทิเกรตค่าคงที่ k นะอินทิเกรตค่าคงที่ k เราจะได้ kx บวก c นะ เมื่อ c และ k เป็นค่าคงที่นะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอินทิเกรตนะครับ ฟังก์ชันที่มีค่าคงที่นะคูณกับฟังก์ชันอย่างเงี้ย เราสามารถดึงค่าคงที่ออกมาได้ แล้วก็ค่อยอินทิเกรตฟังก์ชันนั่นเอง ก็ดึงค่าคงที่ออกมาก่อนเนอะ แล้วอินทิเกรตเนี่ยก็ยังสามารถกระจายเข้าไปได้นะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันแบบ fx บวก gx อย่างเงี้ย มันก็สามารถเขียนได้เป็นอินทิเกรต fx นะบวกลบอินทิเกรต gx แบบนี้ได้นั่นเอง แล้วก็อินทิเกรตนะครับ อันนี้อินทิเกรต x กำลัง n ก็ได้ x ยกกำลัง n บวก1ส่วนด้วย n บวก1แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่ c เข้าไปเนาะ แล้วก็อินทิเกรต sin อันนี้รู้อยู่แล้วอินทิเกรต sin ได้ลบ cos นะครับ แล้วก็อย่าลืมบวกค่าคงที่เข้าไปด้วย แล้วก็อินทิเกรต cos นะอินทิเกรต cos ก็จะได้ sin เฉยๆ แล้วก็บวกค่าคงที่เข้าไปด้วยนั่นเอง ในบทนี้เนี่ยในการอินทิเกรตเนี่ย หลาย ๆ โจทย์หลาย ๆ ข้อเลยที่เขาให้เรามาเนี่ยเราไม่สามารถอินทิเกรตโดยใช้ค่าโดยใช้สูตรพวกนี้ตรง ๆ ได้ เราจำเป็นที่ต้องจัดรูปมันก่อนนะ แล้วก็ เราสามารถใช้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับตรีโกณมิติพวกนี้มาช่วยในการจัดรูปได้นั่นเอง อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้เลยนะครับนะ ก็คือว่าอย่างไซน์ลบ a ก็เท่ากับลบไซน์ a นั่นเองนะ cos ลบ a ก็เท่ากับ cos a นะ อันนี้พวกนี้ต้องรู้หมดเลยนะครับต้องรู้นะ อันนี้ความรู้พื้นฐานตรีโกณนะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่า cos มุมลบเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ cos มุมบวกนะ เพราะว่า cos เนี่ยมันคือค่าของแกน x นะ ไม่ว่าจะบวกจะลบค่ามันเท่ากัน แต่ถ้าเกิดไซน์เนี่ยไซน์ลบ a เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับลบไซน์ a นะ อันนี้ก็ต้องรู้นะครับ ส่วน3ตัวต่อมานะไอ้ไซน์กำลัง 2a บวก cos กำลัง 2a เท่ากับ1เนี่ย อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ในการจับรูปด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรู้อยู่แล้วนะ1บวก tan กำลัง 2a เท่ากับ sec กำลัง 2a แล้วก็1บวก cot กำลัง 2a เท่ากับ cosec กำลัง 2a นะครับ อันนี้ก็เกิดจากสมการนี้หารด้วย cos กำลัง2ทั้งสมการเนาะ ส่วนในนี้ก็เกิดจากสมการข้างบนนี้นะครับ หารด้วยนะ หารด้วยไซน์กำลัง2ทั้งสมการนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณที่เราต้องรู้นะครับ แล้วก็ตัวถัดมาเนาะเนี่ย ตัวถัดมานะพวกนี้ พวกไซน์กำลัง 2a เท่ากับ1ลบ cos 2a ส่วน2 cos กำลัง 2a เท่ากับ1บวก cos 2a ส่วน2นะครับ ก็จะสังเกตว่าสมมุติว่าโจทย์เนี่ยให้เราอินทิเกรตไซน์กำลัง 2a เนี่ย เราไม่มีสูตรเนาะเราไม่มีสูตรในการอินทิเกรตหาค่าไซน์กำลัง 2a เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเปลี่ยนในรูป1ลบ cos 2a ส่วน2เนาะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะอินทิเกรตได้นะถ้าเราให้เราอินทิเกรต1ลบ cos 2a ส่วน2เนี่ยมันก็คือเกิดจากอินทิเกรต1ส่วน2ลบด้วยอินทิเกรต cos 2a ส่วน2นะอันนี้ เราก็ยังทำได้นะครับ ตัวถัดมาก็คือพวก sin 2a เท่ากับ2 sin a cos a นะครับ tan 2a เท่ากับ2 tan a ส่วนด้วย1ลบ tan กำลัง 2a นะ แล้วก็นะครับ cos 2a นะครับ cos 2a เท่ากับ cos กำลัง 2a ลบ sin กำลัง 2a หรือเท่ากับ1ลบ2 sin กำลัง 2a หรือเท่ากับ2 cos กำลัง 2a ลบ1หรือเท่ากับ1ลบ tan กำลัง 2a ส่วนด้วย1บวก tan กำลัง 2a อันนี้เป็นสูตรตอนม.ปลายของเรานะครับ แล้วก็ เอกลักษณ์ตรีโกณต่อไปก็คือ4ก้อน4ก้อนนี้นะก็อันนี้ก็ใช้บ่อยนะครับก็อันนี้เนาะไซน์บวกไซน์ได้2ไซน์ cos นะครับไซน์ลบไซน์ได้2 cos ไซน์ cos บวก cos ได้2 cos cos แล้วก็ cos ลบ cos ได้ลบ2 sin sin นะอันนี้ก็ใช้นะครับ สมมุติว่าโจทย์เนี่ยให้เรามาเป็นในรูปก้อน sin a cos b อย่างเงี้ยนะเราก็ไม่มีสูตรอินทิเกรต sin cos แบบนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องแตกมาเป็น sin บวก sin อย่างเงี้ยแล้วเราก็อินทิเกรตเข้าไปเราก็จะทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณที่เราจะช่วยในการแก้โจทย์นะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยเนาะข้อโจทย์ข้อ 3.1 นะครับ เขาบอกว่าจงหาฟังก์ชัน f ซึ่งมีปฏิยานุพันธ์เป็นฟังก์ชัน f ดังต่อไปนี้นะครับเราเขาให้ f ใหญ่ x มานะเท่ากับ1บวก 2x กำลัง5ทั้งหมดยกกำลัง10นะครับวิธีทำเนี่ยลองดูไปพร้อมกันนะครับข้อแรกเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะ ก็นะครับโจทย์เขาบอกว่าเพราะว่านะครับ f นะครับเป็น ปฏิยานุพันธ์นะครับ ของ f นะครับ มันก็หมายความว่านะครับมันก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับ diff นะครับ ไอ fx เนี่ย เรา diff f ใหญ่ x เนี่ย หรือ d by dx อย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่าเรา diff นะครับ diff f ใหญ่ x เนี่ยมันก็จะได้ค่าเท่ากับ fx นั่นเองนี่คือความหมายของมันถ้าเกิดว่า f ใหญ่เป็นปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f เนี่ยแล้วเราก็หมายความว่าเรา diff f ใหญ่ไปเนี่ยเราก็จะได้ f เล็กนั่นเองนะเราก็ diff ไปเลยก็เป็น โจทย์แนวนี้ก็คือเป็น d by dx ของ 1 บวกด้วยนะครับ 2x กำลัง5นะทั้งหมดยกกำลัง10นะครับ เราก็ diff เลยมันก็มีค่าเท่ากับเอากำลังตบลงมาเนอะแล้วก็กำลังลดลง1นะก็คือ 2x ยกกำลัง5อย่างนี้นะ แล้วก็ยกกำลัง9นะแล้วก็ diff ซ้ายด้วยเป็น d by dx ของ1บวก 2x กำลัง5นะครับ มันก็จะเท่ากับ10นะครับคูณกับ1บวก 2x กำลัง5ทั้งหมดยกกำลัง9แล้วก็ diff 1บวก 2x กำลัง5มันก็คือ 10x กำลัง4นั่นเอง หรือข้อนี้นะครับมันก็คือ 100x กำลัง4คูณกับ1บวกด้วย 2x กำลัง5ทั้งหมดยกกำลัง9แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราก็จะได้ f เล็ก x มานั่นเองนะครับ ลองดูข้อถัดไปเลยข้อถัดไปก็เหมือนข้อที่แล้วเนอะ เมื่อ f ใหญ่นะครับ f ใหญ่เป็นปฏิยานุพันธ์ของ f เล็กเนี่ยเราก็จะได้ว่าไอ้ f เล็กเนี่ย fx เนี่ยมันก็เกิดจากการ diff นะครับ d by dx นะครับของ fx นั่นเอง หรือจริงๆมันก็คือไอ้ f prime x เนี่ยแหละ ก็คือ d by dx นะครับ ของ square root 5ลบ 2x บวก 3x กำลัง2นั่นเองนะ diff ตัวนี้ได้อะไรก็คือได้ นะกำลังตกลงมานะกำลังตกลงมาแล้วก็กำลังลดลง1นะก็เป็น5ลบ 2x บวก 3x กำลัง2นะ ยกกำลังลบ1ส่วน2นะครับ แล้วก็ diff ไส้ด้วยก็ต้อง d by dx นะครับของ5ลบ 2x บวก 3x กำลัง2นั่นเอง ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ1ส่วน2นะแล้วก็5ลบ 2x บวก 3x กำลัง2ยกกำลังลบ1ส่วน2เนี่ย นะแล้วก็ diff ตัวนี้ได้อะไรก็จะได้ ลบ2นะครับลบ2บวกกับ 6x นั่นเอง หรือเราจัดรูปหน่อยนะครับก็เอา2ตัดเนาะ เป็น1บวก 6x เนี่ยลบ1บวก 6x นะครับ มันก็จะได้เป็น 6x นะครับ ตัวที่ตัดได้ 3x เนาะ ก็จะได้เป็น 3x ลบ1เนาะ 3x ลบ1แล้วก็ตัวนี้ยกกำลัง1ส่วน2นะมันก็คือ เป็นรูทนะครับ5ลบ 2x บวก 3x กำลัง2นะครับอันนี้ก็คือคำตอบนะ